จะพามาชมดอกไม้ค่ะทุกคน ดอกไม้นี่จะเกิด จะเกิดทุกปีนะคะ เวลาหน้าหนาวเพิ่นก็จะตายแล้วก็หน้าร้อนก็จะเกิดมาใหม่เนาะค่ะ อากาศสดใสมากค่ะทุกคน เบิ่งนั่นนี่ Wilaiguyจะให้ดู อันนี้ต้นเงินเนาะ หมู่ให้มาตั้งแต่น้อยๆค่ะ เบิ่งในต้นนี่ คันเฮาเปลี่ยนกระถางเพิ่นก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าเฮาเปลี่ยนกระถาง หมู่บอกว่าบ่ต้องเปลี่ยนกระถาง ถ้าเปลี่ยนกระถางเพิ่นก็ใหญ่ตามตามกระถางใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ ใบนี่ก็ขยายพันธุ์ได้นะคะเฮาเอาไปเสียบใส่ดินก็ขยายพันธุ์ได้ Wilaiguyก็ นี่ Wilaiguyเคยเอาใบเพิ่นมาเสียบนะคะ นี่ก็คือตรงนี้ นี่มึงจะพู Wilaiguy <laughs> แมงลงค่ะ นี่จะให้เบิ่งว่านหางจระเข้ว่านหางจระเข้นี่เป็นพันธุ์ใหญ่หายากมากนะคะ ส่วนมากก็จะมีพันธุ์น้อยเนาะ แล้ว Wilaiguyไปเจออยู่เทสโก้ค่ะ ราคาอยู่ที่แปดปอนด์ในช่วงนั้นปีที่แล้ว Wilaiguyก็เลยเอามาปลูก เอามาปลูกแล้วก็เบิ่งในต้นเพิ่นใหญ่ใหญ่ค่ะ อันนี้กำลังมีลูกอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม ประมาณสามก็จะเก็บไว้ให้หมู่นำสองสามคนนะคะ แต่ว่า Wilaiguyก็จะจะขยายพันธุ์ก่อน อันนี้จะขยายพันธุ์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจังสิให้อีก สิให้ไปหมดเลยก็ยัน กว่าสิขยายพันธุ์ได้เนาะค่ะ อันนี้ต้นพริกนี่ ตั้งแต่สองปีที่แล้วนะคะ ปีก่อน นี่คือปีเข้าปีที่สอง เข้าปีที่สองบ่หรือปีที่สาม Wilaiguyเพาะตั้งแต่หน้าร้อนบ่แม่นปีที่แล้วหน้าร้อนปีก่อนค่ะ แล้ว Wilaiguyก็บ่ได้ขยายเพิ่น เพิ่นก็เลยต้นน้อย พอมาช่วงปีที่แล้ว Wilaiguyก็เลยขยายออก กระถางนี่ เฮาต้องเปลี่ยนกระถางนะคะ ถ้าเปลี่ยนกระถางเพิ่นจะงาม เห็นบ่ ออกลูก เดี๋ยว Wilaiguyสิไปซื้อดินแล้วก็เอาไข่เอากระถางมาเปลี่ยน อันนี้ก็ขยายพันธุ์ออกก็จะได้ต้นพริกใหญ่อีกนะคะ อันนี้ก็ต้นผักแพรวแมงลงค่ะทุกคน อันนี้ก็คือต้นกระถิน ต้นกระถินนี่ปลูกหลายปีแล้วค่ะ เพิ่นกำลังออกยอด เปลี่ยนดินเพิ่นใหม่ให้เพิ่นงามๆ อากาศมื้อนี้สดใสมากค่ะ เบิ่งข้างนอก Wilaiguyยังบ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดสวนค่ะ จะลงคะน้า ลงคะน้าแล้วก็มีต้นกะหล่ำอยู่ จะเอากะหล่ำกับต้นคะน้าไปใส่แปลงผักที่เคยปลูก อ่า บัวหิมะค่ะ จะลองเบิ่ง ช่วงนี้อากาศกำลังเย็นๆ ผักจะได้งามนะคะ สามีก็เฮ็ดซุปไก่ไว้ทานะคะ นี่ซุปไก่ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK ค่ะทุกคน Wilaiguyเพิ่งกลับมาจากทำงานค่ะ มีหยังสิมาเว้าสู่กันฟังค่ะ โอ้ย เนาะ บ่สำบายใจเวลาเฮ็ดอีหยังแบบนี้ รู้สึกว่า เรื่องการทำงานนี่ Wilaiguyจะตั้งใจในการทำงานมากนะคะ ตั้งใจคันว่าแบบ เวลาฟ้าวมันก็อีกอย่างเนาะ เวลาแบบว่าห้องบ่หลาย Wilaiguyก็จะ เอ่อทำความสะอาดให้ดีที่สุด เว้าถึงว่า มีคนมาจ่มมาหยัง Wilaiguyรู้สึกเครียดรู้สึกหยังบ่ Wilaiguyบ่ได้รู้สึกเครียดบ่ได้รู้สึกหยังก็รู้สึกว่า ถ้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดอิหยังผิดพลาดเฮาก็ปรับปรุงแล้วก็ เอ่อ ยอมรับสิ่งที่เฮาแบบ ผิดจังซี้นะคะ คือเวลามีคนมาบอกเฮาแบบว่าอันนั้นอันนี้เด้อเฮ็ดอันนั้นอันนี้เด้อเฮาเป็นลูกน้องเขาเนาะเฮาก็ต้องฟัง สำหรับ Wilaiguyนะ Wilaiguyคิดจั่งซี้แล้ว Wilaiguyเฮ็ดงานหม้องใดก็สร้าง บางเทื่อ Wilaiguyรู้สึกว่า เออเฮาเฮ็ดงานตรงไหนเฮาก็อยากเฮ็ดให้ดีที่สุด พอมามื้อนี้ Wilaiguyคิดอยู่ได้ว่า เออมื้อนี้ห้องบ่หลาย แต่ว่า Wilaiguyคิดอยู่ว่าบางเทื่อถ้าสมมุติว่าเพิ่นเขียนให้ว่าจะมีห้องลูกค้าเข้า Wilaiguyควรจะ เบิ่งก่อนเช็กก่อน Wilaiguyก็บ่ได้ไป ที่แรกก็ว่าสิไปเช็กทุกห้องเดะ เพราะว่ามันพอดีมีเอ่อมีคนมาเช็กแล้ว มีคนมาเช็กขึ้นไปเช็กแล้ว Wilaiguyก็เลยบ่ได้ไปเบิ่ง และที่นี่คิดว่าเพิ่นก็บ่ได้ไปเบิ่งทุกห้องที่เอ่อพวก Wilaiguyเฮ็ดไว้คิดว่าเพิ่นบ่ได้ไปเช็ก ที่นี่ก็เลยห้องมีอยู่ห้องหนึ่งบ่ได้เฮ็ด คันมาบอกตอนนั้นก็คือสิไปเฮ็ดทัน ที่นี่ก็ สงสัยเพิ่นก็คือสิไว้ใจแหละไว้ใจว่าเออบ่ไปเช็กแล้วเพราะว่าคิดว่าเฮาก็คือสิเฮ็ดหยังบ่ผิดพลาด แต่ Wilaiguyก็บอกอยู่ว่าบางเทื่อก็ Wilaiguyก็ยังมีลืมอยู่บ่แม่นว่าทุกคนสิบ่มีลืม Wilaiguyก็ดีที่ว่าให้คนไปเช็กไปเบิ่งเพราะว่าบางเทื่อจั่งสิได้แก้ไขทันจั่งซี้นะคะจั่งสิได้อิหยังที่เฮาเฮ็ดบกพร่องเฮาก็จั่งสิได้แก้ คือ Wilaiguyลืมหยังจั่งซี้ก็ไปบอก Wilaiguy ได้ Wilaiguyก็จะมาเฮ็ดมาแก้จั่งซี้นะคะ Wilaiguyก็บ่ว่า ก็ คือยายที่เราทำงานกับ Wilaiguy มื้อนี้เราก็ว่าโอ้ย Wilaiguy โอเคบ่โน่นนี่นั่นกับคนที่แบบบอกหยังสินะ Wilaiguy ก็เฉยๆ Wilaiguy ก็โอเคก็ดีตัวเขามาตรวจเขามาหยังสินะความรู้สึกของ Wilaiguy Wilaiguy ก็คิดจั่งซั้นแล้ว Wilaiguy ก็ แบบว่า มักให้เวลาลูกค้าเขาเข้ามาแล้วเขาโอเคกับห้องจั่งซี้นะ แล้วห้องนี้มันก็แพงเนาะที่ Wilaiguy เว้าสู่กันฟัง ไผเข้ามาเขาก็อยากเข้ามาให้มันคุ้มกับห้องเขาที่เขาพัก บ่แม่นเข้ามาปุ๊บห้องสกปรกไผสิโอเคแม่นบ่คะเพราะว่าห้องมันก็เกือบตั้งสามร้อยกว่าปอนด์แบบนี้เกือบจะเกือบจะสามร้อยปอนด์แต่หน้าร้อนก็บ่บ่รู้นะว่าเขาจะปรับแบบใดนั่นคือหน้าหนาวนะ รวมกับอาหารเช้า แล้วโอ้ย Wilaiguy ย้านว่า Wilaiguy สิไป เบิ่งอีกก็โอ้ยขออย่าให้มีห้องอีกเด้อห้องห้องอื่นอีกเด้อนี่แหละก็ Wilaiguy ก็เลยแบบว่าผู้จัดการก็บอกว่าเจ้านั่นแหละเป็นมื้อที่เจ้าเฮ็ดมื้อนี้ Wilaiguy ก็เลยเอาไอ้ ไอ้ห้องไปให้เพิ่นเบิ่งว่ามื้อนี้บ่มี Wilaiguy ว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็ว่ามื้อแต่ลูกค้าบ่ได้เช็คบ่ได้ลูกค้าเขาบ่ได้เข้ามาหลายมื้อแล้วว่าจั่งซี้ เออแล้วทีนี้ก็เลยไอ้น้อง reception ก็เลยบอก Wilaiguy ว่า มันเป็นมื้อวันศุกร์แล้วมันหลายห้องแล้วก็ Wilaiguy ก็บ่ได้เฮ็ดคนเดียวดอกคิดว่าแต่ Wilaiguy ก็เออมันก็เป็นมื้อที่ข้อยต้องรับผิดชอบล่ะถึงสิมีคนมาซอยแต่มันเป็นมื้อที่ Wilaiguy ต้องมารับผิดตรงมื้อเป็นมื้อที่ Wilaiguy ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าเออมันเป็นหน้าที่ข้อยเนาะมันเป็นหน้าที่ของ Wilaiguy นี่ล่ะที่ต้องแบบรับผิดชอบต้องตรวจต้องเบิ่งคนอื่นเขามาเบิ่งเขามาซอยก็คือมันมันก็บ่แม่นมัน ก็บ่แม่นที่เฮาสิไปโทษเขาจังซี่นะคะเฮา Wilaiguy ก็ยอมรับ Wilaiguy ก็เลยบอกว่าเออขอโทษหลายเด้อ Wilaiguy เลยว่าจั่งซี้บอกว่าบ่เป็นหยังบ่จำเป็นต้องคิดบ่บ่จำเป็นต้องเฮ็ดมื้อนี้เลยแล้วถ้าสมมุติว่ามันมีห้องอื่นน่ะจะเป็นจั่งใดโหคราวหน้าจะบ่มีจั่งซี้อีกแล้วจะพยายามนะจะจะบ่ให้เหตุการณ์จั่งซี้เกิดขึ้นนี่ล่ะ ถ้าบางเทื่อมันมันเฮ็ดกันหลายคนบางเทื่อ Wilaiguy ก็คิดว่าเออก็ถามหมู่บ่ได้เบิ่งจั่งซี้นะคะก็ถามหมู่ว่าเออเฮ็ดเฮ็ดหรือยังนู่นนี่นั่นแต่ Wilaiguy บ่ได้โทษหมู่นะมันเป็นหน้าที่ของ Wilaiguy ที่ Wilaiguy ต้องไปเบิ่งอันนั้นคือความประมาทของ Wilaiguy แหละก็เลยเฮ็ดให้ตัวเองพลาดแล้วก็บางเทื่อถ้าสมมุตินี่ก็ reception น้อง reception ก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอก Wilaiguy บ่เป็นหยัง Wilaiguy ก็เลยว่าโอ้ข่อยเนี่ยเกลียดซังเจ้าของเลยแบบตั้งใจเฮ็ดงานตั้งใจทุกแบบตรวจนั่นตรวจนี่แต่เป็นหยังตัวเองจังมาลืมาลืมจังซี้นะแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าห่วงที่สุดคือถ้าสมมุติถ้ามันมีลูกค้าเข้าน่ะเต็มน่ะ Wilaiguy สิเฮ็ดจั่งใดอันนั้นก็คือ เอ่อหนึ่งอย่างที่ Wilaiguy เป็นห่วง Wilaiguy ทำความสะอาดมาหลายเทื่อทำความสะอาดมาดน Wilaiguy ก็เคยพลาดนะเคยลืมเคยลืมอยู่ห้องนึงแต่กี้ล่ะลูกอ่าเจ้านายก็มาบอกโอ้ Wilaiguy ลืมอยู่ห้องนึงนะอ้าวติ นั่นแหละบางเทื่อ Wilaiguy ก็ต้อง ต้องตรวจต้องตรวจทีนี้ก็เลยว่าเออเดี๋ยวคราวหน้า Wilaiguyก็บอกผู้จัดการว่าเดี๋ยวคราวหน้า Wilaiguyจะเบิ่งให้คักๆเด้อก็เลยว่าสิก่อนก่อนสิอันนี้ เดี๋ยว Wilaiguyจะตรวจอีกรอบ Wilaiguyก็เลยว่าสิเออเพิ่นว่าเออบ่เป็นหยังดอกเนาะ Wilaiguyก็ขอโทษหลายๆ Wilaiguyขอบคุณหลายเด้อที่เพิ่นเข้าใจ Wilaiguyก็เลยว่าสิเนาะ ก็มันก็เป็นหน้าที่เฮาที่เฮาต้องรับผิดชอบแม่นบ่คะ นั่นแหละก็พยายามทำดีแล้วก็พยมันมันมันบ่ได้ Wilaiguyบ่ได้โทษคนอื่นแล้วก็บ่ได้โทษเจ้านายที่เพิ่นมามาบอกเฮาได้แต่ว่าความรู้สึกว่ามัน มันรู้สึกว่าเออเป็นหยังตัวเอง พยายามที่จะเฮ็ด งานให้ดี แต่เป็นหยังคือหลง มันหลงมาหลายมื้อแล้วนำแต่ที่จริงก็ต้องไปตรวจมันหลายมื้อมาแล้วสินะคะ นั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้แหละค่ะ โอ้ยบ่มีคลิปลงว่าง่ายซะบ่มีคลิปลงก็จักสิว่าจั่งใดอันนั้นแหละ Wilaiguyก็มีเรื่อง อีหยังหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างแต่บางเทื่อก็คิดดีๆก่อนว่าเอออยากมาเว้าหรือบ่อยากมาเว้าจั่งซี้นะคะ มันก็เป็นอ่า การที่เฮามาออกสื่อบางเทื่อเฮาต้องคิดหยังเรื่องดีๆเรื่องแบบว่าคิดดีๆก่อนที่สิมาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย